สวัสดีครับ เจอกันตอนเช้าๆนะครับ พี่น้องครับผม ก่อนที่ผมจะได้ไปทำงานนะครับ วันนี้ก็ มาชมนก ตัวที่ผมนำเข้ามาชัดๆเลยนะครับผมเป็นนกหมึกหนานะครับ พี่น้องวันนี้ให้พี่น้องได้ชมนกหมึกหนา แล้วกันนะครับ เพราะว่า ผมมีตัวเปรียบเทียบอยู่ นกตัวนี้ประมาณสักเจ้าของบอกว่า2 ปีนะครับ เจ้าของเดิมบอกว่า2 ปีนะครับ ผมนำเข้ามานะครับ พี่น้องได้1 อาทิตย์ นะครับ คือนก ยังความสมบูรณ์ยังไม่เท่าไหร่นะครับ เพราะว่านกมันผอมอยู่ นะครับ ก็ เอาหมึกหนาแล้วกัน นกหมึกหนานกเสื้อดีแล้วกันนะครับ พี่น้อง นกเสื้อดีหมึกหนาหมึกเข้มนะครับ ลายเข้ม นะครับ ลายเข้มหมึกสนับปีกเข้ม แล้วกันนะครับ วันนี้ทำไม ต้องให้ ทำคลิปไว้นะครับ ก็คือผมมีตัวเปรียบเทียบระหว่างไอ้ นก ที่ได้อายุแล้วแล้วก็นกเฉลยที่ผมคัดขึ้นอีกตัวหนึ่ง นะครับ มาดูตัวนี้ก่อน นะครับ พี่น้องนกตัวนี้ก็ เป็นนกที่มีอายุกรงพอสมควรนะครับ แต่ คือนกมันยังไม่สมบูรณ์นะครับ ก็คือ ยังผอมอยู่นะครับ ผมจับดูผมจับให้ อาหารเสริมไป นะครับ2 เม็ดนะครับ พี่น้องก็ เปลี่ยนอาหารใหม่เปลี่ยนที่ นะครับ เปลี่ยนกรงใหม่ นะครับ ก็ดูพัฒนาการแต่จดคู่ แต่เสียงยังไม่เต็มที่นะครับเสียงออกยังไม่เต็มที่เท่าไหร่ นะครับ เพื่อที่จะมาฝึกดูขานะครับ พี่น้องขานี่แดงแป๊ดเลยครับผม ขานี่แดงแป๊ดเลย เพราะว่า นกมัน ความสมบูรณ์มันยังไม่เต็มที่ถ้านกสมบูรณ์ขามันจะ แตกเกล็ดกระเทียมนะครับ ขาแตกเกล็ดกระเทียมก็คือนกมันคึกนะครับพี่น้อง ครับหมึกก็ประมาณนี้นะครับหมึกเข้มนะครับหมึกเข้ม ผมเรียก นะครับพี่น้องก็คือผมเคยมีตัวหนึ่งหมึกเข้มแบบนี้แต่มัน สนับปีกมันไม่เป็นกลีบบัวสวยเท่าไหร่บางตัวมันจะเป็น หมึกเข้มลายปลาช่อนนะครับ ผมเคยมีนะครับตัวหนึ่งผมเคยมี ครับ ก็ น่าจะให้จานอันไปมั้งครับตัวนั้น หมึกเข้มลายปลาช่อนนะครับ เป็นแบบนี้เลยนะครับเป็นหมึกเข้มเข้มหมึกสนับปีกเข้มเข้ม คองสอเข้มเข้มแบบนี้เลย นะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับให้มันสมบูรณ์ก่อนนะครับว่า มันจะ คึกแค่ไหนนะครับนกตัวนี้เป็นนกเสียงกลางบน นะครับพี่น้องเสียงกลางบนคารมพอมีบ้าง นะครับก็เลยนำเข้ามา อยู่ผมได้1 อาทิตย์นะครับ ก็ คือนกมันเปลี่ยนที่นะครับนี่แหละนะครับพี่น้องคือนกมันเปลี่ยนที่เปลี่ยนกรง เปลี่ยนเจ้าของใหม่เปลี่ยนอาหารนะครับ ก็รู้สึกว่ามันจะ คือมันต้องฟอร์มตัวขึ้นมาใหม่ นะครับต้องฟอร์มตัวขึ้นมาใหม่ก่อนที่เขาจะคึก นะครับก่อนที่จะคึกจะขึ้นต้องฟอร์มตัวต้องทำความรู้จักกับเจ้าของใหม่ นะครับทำ ฟอร์มตัวเข้ากับอาหารใหม่กินอาหารใหม่เป็น นะครับ ก็ค่อย มีความรู้สึกว่าไว้วางใจเจ้าของใหม่ นะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับพี่น้อง คือนกบ้านผมมันเป็นนกมีนกป่านะครับนกป่านกเสียงกลาง นกเสียงกลางขึ้นเสียงกลางบนนะครับ กัดด้วยนะครับก็ อาจจะตกใจตื่นเจ้าถิ่น อะไรไปบ้างประมาณนี้นะครับ ก็คือการนำนกใหม่เข้ามานะครับแล้วก็มาเจอเจ้าถิ่นคุมเนี่ย ทำให้นกตัวนั้นน่ะนะครับยังไม่ชินกับที่ยังไม่ชินกับเจ้าถิ่น นะครับถ้าจะเป็นนกอยู่ในป่าก็โดนเจ้าถิ่นไล่ตีไล่กิก ไล่ตะเพิดแล้วนะครับ ก็ ต้องขึ้นอยู่กับใจเขาเท่าไหร่ต้องขึ้นอยู่กับใจเขาใจนกที่จะมาอยู่ร่วมชายคาเดียวกันนะครับ นกที่เรานำมาเลี้ยง นะครับเดี๋ยวรอดูนะครับพี่น้องรอดูก่อน นะครับว่าหัวจิตหัวใจจะเป็นอย่างไร ครับต้องให้เวลาหน่อยนะครับให้สมบูรณ์กว่านี้นะครับผม ก็คือลายหมึกเข้มนะครับ ลายหมึกเข้ม นะครับ เดี๋ยวดูนะครับเดี๋ยวดูนกเฉลยที่ผมคัด หมึกเข้มๆเหมือนกันแบบนี้เลยนะครับพี่น้องครับ นี่นะครับผมพี่น้องครับ มาดูเฉลยหมึกหนา นะครับหมึกหนาหมึกเข้มลายปลาช่อน อีกตัวนะครับผมเฉลยที่ผมคัดไว้ นะครับเป็นเฉลยของเจ้า สิงห์นะครับเป็นเฉลยของเจ้าสิงหานะครับประมาณสัก นกตัวนี้ประมาณสัก3 อาทิตย์นะครับพี่น้อง จะเป็นนกที่ หมึกหนาๆเหมือนกันนะครับแล้วก็โทนสีคล้ายๆกันด้วย นะครับเสื้อนี่ ชิด นะครับเสื้อหลังนี่ชิดเลย นะครับเสื้อหลังชิดเลยแล้วก็ คือจะออก โทนสี อมแดงนะครับผมสีอมแดงหน่อยนะครับหมึก เข้มๆนะครับ สนับปีกไม่เป็นลายกีบบัวนะครับเดี๋ยวต้องรอดูว่า ผัดขนบ้านนู่นแหละนะครับคือผมคัดขึ้นไว้1ตัว นะครับเป็นนกเสียงกลางบน1กุกนะครับขันแล้วนะครับพี่น้อง แต่ตัวนี้ มันจะเป็นนก ที่ ดิ้นหน่อยนะครับพี่น้องเพราะว่า ขี้มันเล็กนะครับนกใหม่ขี้มันเล็กนะครับขี้เล็กๆเอง นะครับ คือจะดิ้นหน่อย คือทรงทำไม ทรงหมึกทรงอะไรเนี่ยนกมันคล้ายกัน นะครับนกมันคล้ายกัน ถ้ามันผัดขนบ้านแล้วมันจะเข้มขึ้น เป็นโทนสีแดงๆเลยนะครับ พี่น้องครับนี่ ลายมันเหมือนกัน นะครับ นี่นะครับพี่น้องลายมันเหมือนกันนะครับ อาจจะมืดหน่อยนะครับถ่ายตรงเช้ามืดเลย นะครับพี่น้อง นี่แหละนะครับผมเรียกว่านกหมึกเข้มนะครับแต่ตัวนี้จะเตี้ยกว่าไอ้นก ที่ผมนำเข้ามานะครับเตี้ยกว่า นะครับยืนเตี้ยกว่า ลายคอเนี่ย คือนก จะมีติด มานิดๆนะครับไม่มากก็น้อยนะครับคารม พวกลายคอ แบบนี้นะครับลายคอมันไม่เป็นแถวนะครับนี่ นะครับ ประมาณนี้นะครับผม สีเหมือนกันเลยนะครับเดี๋ยวให้ตัวนี้ผัดขนบ้านก่อนแต่ตัวนี้จะเตี้ยกว่า นะครับลายเหมือนกัน นะครับลายเหมือนกัน ผมเอาไว้ไกลคนนะครับตัวนี้ ก็เลยเป็นนกที่เปรียวหน่อย นะครับ ดวงตานี่ ไม่ต้องห่วงนะครับดวงตาเนี่ยถ้า ตาขาวๆผมไม่เลี้ยงนะครับพี่น้องครับผมดวงตาต้อง เรียกมาล่าแล้วนะครับ ดังนั้น ได้ชำดูนะครับ นกชำนะครับพี่น้องนกชำนกที่ ถูกหูเราถูกใจเราเราก็ต้อง ชำดูนะครับเพื่ออนาคตที่จะเป็นนกฝึกต่อไป นะครับ เฉลยนะครับนกตัวนี้เฉลยคัด นะครับเฉลยคัด กับนกหมึกหนาๆนะครับ นี่นะครับพี่น้องครับผม นี่นะครับ นี่นะครับพี่น้องดูลายข้างหลัง นะครับ ลายข้างหลังดูเสื้อมันนะครับดูเสื้อมันปีกมันชิดดีนะครับพี่น้องปีกมันชิดดีแล้วก็ ตัวมัน ลายมันดีนะครับนี่ผมเรียกนกหมึกหนาลายปลาช่อนแล้วกัน นะครับ แต่ลองดูนะครับตัวนี้คือนกไอ้ ที่คัดขึ้นนะครับเหมือนกันนะครับหมึกเหมือนกันกับตัวนี้นะครับพี่น้องครับ ตัวนี้ ก็จะสูงหน่อยนะครับสูงหน่อย นะครับตัวนี้สูงหน่อย ลองดูนะครับตัวนี้ก็ ต้องรอต้องให้เวลาหน่อยนะครับพี่น้อง ตัวนี้ต้องให้เวลาหน่อยในการปรับตัว ตัวนี้ต้องรอหน่อยนะครับพี่น้องรอให้เวลาปรับตัวหน่อย เดี๋ยวได้ นั่นแล้วนะครับแต่ว่ามีคนโทรมาหาผมหลายท่านนะครับผม นะครับคือนกตัวนี้จะแบ่งต่อไหม นะครับผมก็เลยบอกว่ามันยังไม่ สมบูรณ์เท่าไหร่ นะครับมันยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ก็เลยจะ ฟอร์มให้มันสมบูรณ์ก่อน นะครับแล้วก็จะดูว่ามันจะ ใจมันจะแบบไหนนะครับแต่ว่าผมเชื่อว่านกอายุมันดีมันก็คงจะ เล่นนะครับแต่ต้องให้ฟอร์มมัน ชินที่ชินทางชินอาหารก่อนนะครับ นะครับก็ต้อง ติดตามดูต่อไปนะครับพี่น้อง นานๆจะ นำเข้านกมานะครับ นำเข้านกมา ก็ เดี๋ยวให้มันปรับตัวก่อนนะครับก็ถือว่า นะครับก็ถือว่าเอานกหมึกหนามาให้ดูแล้วกันนะครับพี่น้องครับผม วันนี้นกหมึกหนาหมึกเข้มๆแบบนี้นะครับมาให้ดูระหว่าง นกที่มีอายุหน่อย นะครับนกที่มีอายุกรง หน่อยแล้วก็นกเฉลยใหม่ นะครับนกเฉลยใหม่แบบนี้ นะครับที่ลายมันเหมือนกัน นะครับที่ลายหมึกมันเหมือนกัน มันจะเป็นอย่างไรถ้ามันเป็นนกมาแล้วมันจะสวยแค่ไหน นะครับก็ลองคัดลองเลี้ยงไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องครับผมลายมันไม่เหมือนกัน นะครับ หมึกหนาเกล็ดปลาช่อน แล้วกันนะครับถ้าตัวไหนมัน คิดว่ามันจะเป็นนก ที่จะได้เล่น นะครับ คิดว่ามันจะเป็นนกที่จะได้เล่นนะครับ นกหมึกหนาๆแบบนี้นะครับผมพี่น้องครับ ยังไงก็ ลองคัดลองเลี้ยงดูนะครับ ส่วนผมก็ ตัวนี้ได้มาหนึ่งตัวนะครับนกหมึกหนาไอ เฉลยใหม่ นะครับ ยังไงก็ ฝากติดตามเหมือนเดิมนะครับ ผมคนรักนกเขาใหญ่สาย5ช่อง Jassada Sangdee ครับ คลิปนี้เช้านี้ผมลาไปก่อน นะครับพี่น้องกับ เจ้าหมึกหนา นะครับนกเฉลยใหม่ มันจะมีดีอย่างไรก็ต้อง ติดตามดูต่อไป นะครับ บ๊ายบายครับผม